รีวิวรับพัสดุแกะกล่องตัวอย่างฟรี
สรุปใส่ใช้
ร้านอนุมัติไวมากๆค่ะ
ใช้สคริปต์
ดีใจที่สุดเลย
ใช้สคริปต์ใส่ขีด
ตอนร้านอนุมัติคือดีใจมาก
หนึ่งขีดสองก็ได้แต่ใส่เอสตรีมใส่
ขอบคุณทางร้านมากๆเลยนะคะ เราจะพยายาม
ชุดหกแล้วก็อาวุธเทคด้วย
ขอสินค้าที่เราแบบชื่นชอบเลย เพื่อที่เราจะได้รีวิวแบบมีความสุขนะคะ แล้วก็เต็มที่กับมัน จะพยายามทำคลิปทุกคลิปให้ดีที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะ ที่คอย support ช่องพี่เมย์พี่ล๊อตรีวิวด้วยนะคะ จะสังเกตว่าช่วงนี้พี่เมย์จะชอบแต่งตัว แล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ช่วงนี้สินค้าที่ขอก็เลยเป็นสินค้าที่ออกแนวน่ารักน่ารักทางนั้นเลยค่ะ เหมือนเดิมเลย ชื่นชอบสินค้าตัวไหนชิ้นไหนนะคะ กดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ
ใช่ลองยิงเลย
รับรองที่พี่เมย์เลือกมาคือร้านที่น่ารักแน่นอนนะคะ
มาแล้วหนึ่งแล้วคุณ
วิธีการขอสินค้าตัวอย่างฟรีนะคะ ที่ง่ายที่สุดเลยนะ ก็คือพยายามทำช่องเราให้เป็นตัวเรามากที่สุด และก็ให้มีผู้ติดตามเยอะ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ ยิ่งเยอะก็ยิ่งมีสิทธิ์ที่ร้านค้าจะอนุมัติสินค้าให้เราค่ะ แล้วเวลาเราได้สินค้าของทางร้านมานะคะ เราก็รีวิวตามจริง รีวิวให้ร้านค้านะคะ ยิ่งถ้าเพื่อนๆหรือลูกค้าที่ชื่นชอบสินค้าที่เรารีวิวนะคะ แล้วก็ support เราเนี่ย
เอาแล้วสู้บอสได้นะ
ยิ่งมีการซื้อสินค้าจากเรานะคะ ร้านค้าเขาก็จะยิ่ง
เดี๋ยวเอาฮิวมาด้วย
อยากส่งสินค้ามาให้เรารีวิวเพิ่มค่ะ จริงใจกับลูกค้านะคะ จริงใจกับช่องของเรา จริงใจกับร้านค้านะคะ และสินค้าที่เขาส่งมาให้เรารีวิวฟรีค่ะ ดังนั้นพี่เมย์เลยอยากจะให้เพื่อนๆน่ะ
เอาได้ดีกว่า
ขอสินค้าที่เพื่อนๆน่ะอยากได้จริงๆ เพื่อที่เราจะได้มารีวิวแบบมีความสุขนะคะ
เฮ้ยบอลมันตี
รีวิวสินค้าที่เราชื่นชอบค่ะ และรีวิวสินค้าที่เรานำมาใช้ในชีวิตจริงนะคะ อย่างกล่องตัวนี้พี่เมย์ขอจากร้านค้ามา แต่ไม่คิดว่าเขาจะให้ไซส์ใหญ่มานะคะ เพราะว่าที่ร้านน่ะเขามีกล่องแบบหลายไซส์มากๆเลยพี่เมย์เห็นกล่องมันแบบค่อนข้างมินิมอลพี่เมย์ชอบมากเลยค่ะ
นี่ไง รู้ไหมเราลืมเสื้อไง เราลืมเสื้อรอยัลไง